สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่ะ พอดีว่าแม่หมออัดคลิป อัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องคู่ทวินเฟรมนะ คู่แท้ สิบสี่ แบบนะ ใน ใน ยูทูป นารีสารพัด เรื่องเล่านะ คุณก็สามารถไปรับฟังได้ ทีนี้ อ่า ใน ยูทูป นารีพยากรณ์เราเป็นเรื่องของไพ่ยิปซีเนาะ วันนี้ไม่ได้มาเปิดไพ่ยิปซีทำนายคุณนะคะ แต่จะมาสอนไพ่ยิปซีคุณ สอนว่าในเรื่องของคู่แท้คู่ทวินเฟรม สิบสี่ แบบ แต่ละแบบนะมันจะขึ้นไพ่แบบไหนนะ บางคนกำลังเรียนเรียนศึกษาไพ่ยิปซีเพื่อที่จะไปเป็นหมอดูไพ่ยิปซี อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่มีอาถรรพ์แรง เพราะว่าการเปิดไพ่แต่ละครั้งเนี่ยคือมันจะเอาบารมีของหมอดูกับบารมีของคนที่มาดูเพื่อที่จะเปิดไพ่ออกมาให้มันแม่น แล้วต้องใช้ญาณบารมีของหมอดูในการอ่านหน้าไพ่ออกมาให้คุณให้มันตรง ทีนี้ถ้าใครที่อยากจะเป็นหมอดูไพ่ยิปซี คุณจะต้องปฏิบัติเยอะๆนะ ปฏิบัติสมาธิเยอะๆ เพราะเวลาที่คุณดูดวงให้ใครเนี่ย อาถรรพ์ไพ่มันแรงไง มันคือการไป ไป ไป ไปเปิดกรรมของลูกดวง พูดง่ายๆ คุณไปรับกรรมของเขาเต็มๆ ถ้าคุณไม่มีบารมีพอที่จะแผ่บุญไปให้เขาได้ คุณจะไปรับเขากรรมเขาเข้ามาเต็มๆเลยนะ เออ มันจะทำให้ชีวิตคุณน่ะ ยิ่งเจอเจอวิบากกรรมหนักขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นใครที่คิดอยากจะเป็นหมอดูในสายไพ่ยิปซีคุณเน้นว่าคุณต้องปฏิบัติอยู่ทางธรรมเยอะๆนะคะ เยอะๆ แล้วคนที่ดูไพ่ยิปซี ถ้าคุณเป็นคนจับไพ่เอง ถ้าคุณไปดูกับเจ้าตัวหมอดูโดยตรงตัวต่อตัว แล้วเป็นคนจับไพ่เองแม่หมอแนะนำว่าหลังจากคุณดูเสร็จแต่ละครั้งเนี่ยให้คุณไปทำบุญตักบาตรนะคะ เพราะการที่คุณเปิดไพ่เองมันทีมันเป็นการที่บารมีในตัวคุณเนี่ยเป็นผู้ไปไปดึงไพ่เองนะ เอ่อแต่ถ้าแม่หมอเนี่ยเป็นผู้เปิดไพ่ให้คุณ เขาใช้บารมีในตัวแม่หมอ แม่หมอจะเป็นผู้ อ่า เขาเรียกว่าไงอะ ให้บุญกับคุณเองอะค่ะ มันจะต่างกันนะ ดังนั้นเวลาแม่หมอดูดวงเนี่ยส่วนใหญ่แม่หมอจะเป็นผู้จับไพ่ให้ลูกดวง เพราะบางคนลูกดวงมาจิตมันวอกแวกมามีแต่ความทุกข์ เวลาจิตคุณไม่นิ่ง เวลาเปิดไพ่เนี่ยไพ่มันจะสเปะสปะ ดังนั้นไพ่ที่ออกมาบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นหมอดูที่จะดูไพ่ยิปซีได้เนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่จิตใจแบบสะอาด จิตใจปลอดโปร่ง จิตใจไม่มีกิเลส ไม่มีความภาวะพะวงอะค่ะ ถ้าคุณตอนนั้นกำลังอารมณ์โกรธหึงหวงอะไรก็ดี คุณอย่าดูไพ่ให้ใครนะคะ เพราะว่าอารมณ์ของคุณนะมันจะไปถ่ายทอดลงในไพ่แทนนะคะ มันจะทำให้ไพ่ของลูกค้าออกมาเนี่ยมันจะไม่ตรง มันจะไปเอาจิตสัมผัสของคุณอะพ่วงลงไปด้วย อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะ เวลาคุณไปดูหมอก็ดูคนไหนดูอารมณ์หมอดูเขาด้วยนะคะ ถ้าอารมณ์หมอดูเขาหงิกอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่แม่นเอา อืม แล้วถ้าอารมณ์คุณไม่ดีอยู่คุณอย่าเป็นคนจับไพ่นะคะ มันจะ มันจะสับสน มันจะอลหม่านอ่ะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า อ่า แม่หมอบอกไปว่า คู่ ทวินเฟรม เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ แบบ ตามแบบฉบับขององค์มหาเทพมี สิบสี่ แบบ หมอดูท่านอื่นมีกี่แบบไม่รู้ แต่ของแม่หมอเนี่ยมี สิบสี่ แบบ ใน สิบสี่ แบบเนี่ยแบ่งเป็นคู่บุญกับคู่กรรม คู่บุญ หก แบบ คู่กรรม อ่า เจ็ด แบบ อ่า คู่กรรม แปด แบบ ทีนี้เรามาดูแต่ละแบบดีกว่า ถ้าคุณอยากรู้แต่ละแบบเป็นไงคุณก็ไปดู อ่า ยูทูป นารีสารพัดเรื่องเล่านะ เออ ปล่อยคลิปไปแล้วค่ะเมื่อเช้านี้ อ่ะ เรามาดูคู่บุญแบบแรกดีกว่า คู่บุญคือคู่บุญคู่บารมี คู่บุญคู่บารมีก็คู่ที่อยู่ด้วยกันละศีลมันเข้ากัน มีความรักเอื้ออาทรต่อกัน อืม อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความผูกพัน มีแต่ความเข้าใจ มีแต่ความมีโชคลาภ มีแต่ความมีเงินทอง อ่า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ อืม อันนี้คือลักษณะของคู่บุญนะคะ แหม คู่บุญคู่บารมีนะ ไม่ใช่แค่คู่บุญอย่างเดียว คู่บุญคู่บารมี อ่า นี่ ไอ The Emperor ขึ้นมาด้วย <laughs> เยอะจังเลยอะ ถ้าไพ่ออกในลักษณะแบบนี้นะ ไม่ว่าจะชุดเซตใดชุดเซตหนึ่งก็ได้คือ ถ้วยหนึ่งถ้วย สิบถ้วย สองถ้วย อ่า The Hierophant บ่งบอกถึง การเป็นคู่ที่แบบศีลเสมอกัน คู่ที่มี มี มีจิตที่ดี ผู้ที่เอื้ออาทรแก่กัน คู่ที่ความรักมีแต่ความลุ่มน้ำมอน รุ่นนุ่มละมุน เออ มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะคะ ในขณะเดียวกันคำว่าคู่บารมีหมายความว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่อำนาจ มีแต่เงินทอง มีแต่ยศศักดิ์ มีแต่ความรุ่งเรืองไป ไปจนกระทั่งลูกหลานด้วยนะคะ ก็จะมีตรงนี้ให้ ถ้าลักษณะจะได้คู่บุญ คู่บารมี คุณต้องมีไพ่เด่นๆพวกนี้เกิดขึ้นนะ ทีนี้ถ้าเป็นคู่บารมีเฉยๆล่ะ ถ้าเป็นคู่บารมีเฉยๆก็คุณก็เอา The Emperor เอา The Sun ออกนะคะ เอา The The นี้ออก เอาเรื่องเงินเงินทองทองออกนะคะ เพราะว่าคู่บารมีไม่ได้บ่งบอกว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะร่ำรวย แต่คุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะมีความสุข สุขทางใจนะคะ อยู่ด้วยกันและศีลเสมอกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่ว่าฐานะจะขนาดจะยากดีมีจนยังไงก็ตาม คุณจะรัก ใคร่กลมเกลียวกัน เข้าอกเข้าใจกัน อันนี้คือคู่บุญเนี่ย มันต่างกับคู่บารมีตรงนั้นแหละ อืม ต่อไปนะคะ คู่แบบที่สามคือคู่อุปถัมภ์ คู่อุปถัมภ์น่ะ อ่า คุณก็เอาความรักออกนะคะ เอ่อ ไอ้ที่บ่งบอกถึงความเป็นคู่ก็ ทวินเฟรม นี่แหละค่ะ มาเลย คู่แท้ คู่หลายชาติหลายภพ เอ่อ คู่หกถ้วยก็เหมือนกันนะ คู่หลายชาติหลายภพที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้คู่อุปถัมภ์คือคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันมีแต่ความมั่งมี มีแต่ความสุขสบายในเรื่องของโภคทรัพย์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่ในความสุขทางใจเนี่ยอาจจะไม่มีก็ได้นะ อาจจะอยู่แล้วไม่ได้รักกันอะ แต่อยู่ด้วยกันเพื่อเอื้อประโยชน์ทางด้านธุรกิจ เออเอื้อประโยชน์ทางด้านสังคมชื่อเสียงทางสังคมทางฐานะทางยศศักดิ์ก็ดีทางอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักเลย คือในของความรักความรู้สึกอาจจะอยู่ด้วยกันเฉยๆหรืออาจจะเป็นคู่ศัตรูกันก็ได้นะแต่อยู่ด้วยกันแล้วมันโอ้โหทำมาหากินได้แบบว่ารุ่งเรืองมากอ่ะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้แหละค่ะคือคู่อุปถัมภ์นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าคุณก็จดจำหน้าไพ่ไว้เนาะมันก็จะมีกว่าไม่กี่แบบนะดูไม่ยาก เวลาคุณอ่านหน้าไพ่เนี่ยให้คุณอ่าน ไพ่ก่อนหน้า True Love ไพ่หลัง True Love นะคะเรื่องความรักเรื่องราวของเขาอดีตปัจจุบันและอนาคตความรักจะเป็นยังไงนะคะทีนี้ต่อไปนะคะคู่มิตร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 อ่าสองถ้วยเราหายไปไหนละ คู่มิตรก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความฉลาดปราดเปรื่องเหมือนกันอยู่ด้วยกันแล้วเป็นลักษณะเหมือนเพื่อนนะคะเป็นลักษณะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเป็นลักษณะอยู่กันไปแล้วแบบ สบายสบายน่ะอยู่กันไปแบบอะไรฉันก็หยวนหยวนได้ไปไหนก็ไปด้วยกันได้เที่ยวก็เที่ยวด้วยกันได้เป็นแบบเพื่อนเป็นแบบเพื่อน เอ่ออาจจะแบบ ไม่ได้ไม่ได้รักไม่ได้คาดหวังในความสุขว่าต้องอยู่กันเป็นครอบครัวสิบถ้วยนะเปล่าแต่โอ้โหต้องรักเข้าอกเข้าใจกันหนึ่งถ้วยนะเปล่าแต่คืออยู่ด้วยกันเหมือนกับช่วยเหลืออาศัยครึ่งกันและกันได้ต่างคนต่างก็มีอิสระมีชีวิตในการอยู่ได้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นลักษณะของ คู่มิตรคู่มิตรนะต่างคนต่างมีธุรกิจทำงานหาเงินมีสังคมของตัวเองนะคะไม่ไม่ได้ยึดติดอะไรกันมากมายแต่ก็คือไปมาหาสู่กันได้นะคะเออไปมาหาสู่กันได้ เหมือนเหมือนเราคบกันเป็นเพื่อนนะคะหลายๆคนก็ปรารถนาอยากจะได้คู่มิตรแบบนี้เนาะต่อไปนะคู่สมพลคู่สมพลคือคู่ที่เอ่อ คู่ที่มีความแตกต่างกันในทุกๆส่วน ทุกๆอย่างเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอเรียงไพ่ก่อน เอ่ออ่ะเช่น หกถ้วย The Temperance อ่าสองเหรียญ คู่ที่มันมีความแตกต่างกันอะแตกต่างกันมากมายแต่คือ อยู่ได้ อยู่ได้แบบเป็นยังไงอะอยู่ได้แบบมีความสุขด้วยนะอยู่ได้แบบสิบถ้วยด้วยนะอยู่ได้แบบ ไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะอะไรกันอะคือคนนึงอาจจะรวยรวยคนนึงอาจจะจนจนก็แล้วแต่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมาก แต่ด้วยความสมพลเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันอยู่ด้วยกันได้แบบเฉยๆอ่ะเธอจะอะไรยังไงฉันก็รับได้อยู่ด้วยกันแบบเรียบๆเฉยๆไม่หวือหวานะคะแต่ก็มีความเอาใจใส่กันอยู่นะ <laughs> มีความเอาใจใส่กันอยู่ก็จะเป็นคู่ที่ดีกว่าคู่ คู่มิตรขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะคู่มิตรคืออาจจะต่างคนต่างอยู่ก็ได้แต่คู่สมพลที่ได้อยู่ด้วยกันนะแต่มันไม่หวือหวาไม่รักไม่ปรารถนาไม่อะไรจะขนาดนั้นนะคะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงขนาดไหนก็อยู่ด้วยกันได้ อืมประมาณนี้เลยนะ รวยไหมก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องรวยหรือจะต้องมั่งคั่งหรือจะต้องมียศศักดิ์นะแต่มันคืออยู่ได้เรื่อยๆอ่ะพูดง่ายๆว่าอยู่ได้เรื่อยๆประมาณนั้นแหละนะ ต่อไปนะคู่ คู่ทางธรรมคู่ทางธรรมคือคู่ที่ เอ่อเลือกที่จะไปทางธรรมเลือกที่จะไปบรรลุทางธรรม เลือกที่จะคบกันไปคบกันมาต่างคนต่างไปบวชหรือคบกันไปคบกันมาอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าขอลาจรลีไปบวชอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าการละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็ได้นะก็คือเอ่อฉันไปทางธรรมของฉันดีกว่าอันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคู่ที่ลักษณะแบบว่า ขอไปบรรลุทางธรรมอ่าสองถ้วยของแม่หมออยู่ไหนเออมันจะมีไพ่สองถ้วยหรือหกถ้วยที่จะขึ้นบ่งบอกถึงความเป็นคู่นะคะ แล้วที่สุดแล้วคุณก็จะเลือกเข้าสู่ทางธรรม อืมไพ่เข้าสู่ทางธรรมของแม่หมอก็จะประมาณนี้นะคะส่วนทางธรรมนี่บรรลุระดับไหนอันนั้นจิตสัมผัสคุณจะเป็นคนบอกเองคือการนั่งปฏิบัติของคุณคุณจะมองให้ลูกดวงหรือมองให้คนคนนั้นได้เองว่าเขาปฏิบัติถึงขั้นไหนได้ นะและหน้าไพ่มันก็จะสื่อให้ได้เองแต่มันก็จะไม่จำเพาะเจาะจงว่าไพ่ใบเนี้ยคือโสดาบันไพ่ใบเนี้ยคืออรหันต์เอออันนั้นอยู่ที่จิตในการนั่งของคุณแล้วนะคะ อ่าต่อไปต่อไป อ่านี่เรื่องของคู่บุญหกแบบหมดแล้วนะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของคู่กรรมกันดีกว่า คู่กรรมมีอยู่แปดแบบอ่าคู่วิวาทเอาคู่วิวาทก่อนคู่ที่ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน ตีกัน ตีกันทุกวัน อ่าก็จะมี The Tower นะคะ มีสิบดาบนี่มีห้าไม้ มีห้าดาบ แบบนี้ค่ะมีพวกเกี่ยวกับสอดสอดทั้งหลายเนี่ยเกี่ยวกับพวกดาบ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 ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้คือคู่ทะเลาะ คู่วิวาทกันนะคะ คู่ที่ตีกันเช้าตีกันเย็นแต่มันก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ <laughs> เออไม่หัวแตกไม่ตกบันไดไม่ฟกช้ำก็บางคนอาจจะแบบกลางคืนตีกันเสร็จพรุ่งนี้ก็รักกันเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นคู่ลักษณะคู่วิวาทแบบนี้อ่าต่อไปเป็นคู่ศัตรูคู่อุบาทคู่ศัตรูคู่อุบาทคู่อาฆาตก็ลักษณะคล้ายๆกันค่ะแต่อาจจะมีในเรื่องราวของ The Death มาในเรื่องราวของ The Moon มา ในเรื่องราวของอ่า The Devil มานะคะเป็นลักษณะการจองล้างจองผลาญนะคุณ หรือ The Hangman ก็ได้ เป็นลักษณะของการไพ่แย่ๆเนี่ยขึ้นเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นลักษณะคู่อาฆาตเคียดแค้นทำร้ายสาปแช่ง ตามกันไปทุกชาติทุกภพบางทีอาจจะเป็นทั้งตระกูลก็ได้อาจจะไม่ใช่แค่สองคนนะคะคือไม่ต้องพูดถึงทางธรรมแล้วมันก็ไม่มีแล้วค่ะมีแต่วันๆคิดหาแต่จะทำลายล้างกันจะแข่งแย่งชิงกันเออลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าคู่ศัตรูนะคะคู่อาฆาตคู่ทำร้ายกันให้ถึงตายไม่ว่าจะทำร้ายกันด้วย ด้วยอาวุธภายนอกด้วยวาจาเชือดเฉือนหรือจะทำร้ายกันโดยลักษณะยิงไล่ฆ่ากันสาดน้ำกรดกันหรืออาจจะเป็นลักษณะคุณไสยมนต์ดำก็ได้หมด คือลักษณะอาฆาตเอาให้มันถึงตายอ่ะ ต่อให้เลิกกันก็ยังตามฆ่ากันอยู่นะคะคู่อาฆาตนะ ต่อไปแบบที่สี่นะคู่ ออกแบบที่สามนะคะคู่ทุกข์คู่ยากคู่อุปสรรคเป็นยังไงเอ่ย คู่ทุกข์คู่ยากคู่อุปสรรคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว เรียงไพ่ก่อนคู่ทุกข์คู่ยากคู่อุปสรรคอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบ สี่เหรียญห้าเหรียญนะคะ เป็นลักษณะสิบไม้เท้า นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นคู่ที่แบบ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความยากมีแต่ความลำบากความเงินทองแบบ หาแล้วมันไม่พอใช้อ่ะมันมีแต่อุปสรรคนานาประการเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างเข้ามารายล้อมหมดอย่างหนึ่งก็ไปเจออย่างหนึ่งหมดอย่างหนึ่งก็ไปเจออย่างหนึ่งอาจจะทุกข์เพราะบุตรหลานทุกข์เพราะสุขภาพทุกข์เพราะการงานทุกข์เพราะการเงินมันจะมีวนเข้ามาตลอดเวลาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะ อ่าคู่ทุกข์คู่ยากคู่อุปสรรคนะ ต่อไปจะเป็นคู่ทุกข์ระทมขมขื่นหรือว่าคู่ราคะคู่ราคะของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อจะเป็นคู่ที่นี่เลยค่ะอ่านี่ไหนนะสามดาบมาค่ะ อ่าสามถ้วยของแม่หมออยู่ไหนเอ่ย The Lover อ่า สี่ถ้วยสามถ้วยอ่าคู่ทุกข์ระทมขมขื่นนะคะ อืม คู่ที่เอ่อ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ในเรื่องของรักสามเศร้า มีแต่ในเรื่องของการเป็นชู้การเป็นเมียน้อย The Devil การเป็นชู้การเป็นเมียน้อย อ่าคู่ที่อ๋อเมื่อสักครู่นี้คู่ทุกข์คู่ยากต้องมีห้าเหรียญด้วยนะคู่ที่เงินมีแต่ออกนะไม่มีเข้านะคุณอ่าทีนี้คู่ทุกข์ระทมขมขื่นในใจคู่ราคะคู่ที่มีแต่เรื่องสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าหกเศร้าเจ็ดเศร้าก็แล้วแต่นะคะมีแต่การทะเลาะกันในเรื่องของคู่ครองนะคะเด่นๆเลยมันจะต้องมีเรื่องของสามอะไรที่มันเป็นสามสามอ่ะอืมสามถ้วยสามดาบ The Lover The Lover แม่หมออยู่ไหนล่ะเอาขึ้นมาหรือยัง เออ The Lover ไพ่บางคนบางสำรับอาจจะมองว่าเอ้ย The Lover เนี่ยมันคือ มันคือรักที่ ที่สุขสมหวัง แต่สำหรับแม่หมอมันคือรักสามเศร้าถ้ามันจะเป็นรักที่สุขสมหวังต่อเมื่อมันได้ผ่านความเป็นรักสามเศร้ามาเรียบร้อยแล้วไปเจอเจอคนใหม่ไล่ไพ่ไอต่อจาก The Lover ในอนาคตมันเป็นไพ่ความรักที่ดีนั่นนะคะแม่หมอถึงจะบอกว่าหลังจากนี้ไปคุณผ่านเรื่องสามเศร้าแล้วคุณจะได้เจอคู่ที่ดี แต่ถ้าโดยในปัจจุบันน่ะมันจะมีแต่ความวุ่นวายยังคงเป็นรักสามเศร้าอยู่นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อืมรักที่มีแต่การหลอกลวงกันน่ะการหลอกลวงรักที่เป็นคนในความลับนี่คนในความลับ The High Priestess ก็เป็นไพ่เมียน้อย The Devil ก็เป็นไพ่เมียน้อยเมียเก็บได้หมดนะคะลักษณะพวกนี้คือไพ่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 ที่เป็นไพ่ รักซ้อนซ่อนแอบนะคะดูซิมีไพ่ใบไหนอีกไหมที่ยังไม่ได้บ่งบอก อืมไอ้ไพ่คู่แท้ลืมบอกไปว่าไพ่คู่แท้อาจจะเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ คู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะคะได้นะ เออ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบสร้างแต่ความทุกข์ทรมานให้แก่การชีวิตมีแต่เมียน้อยเมียเก็บสามีน้อยสามีเก็บเจอแต่เรื่องรักสามเศร้าตลอดเวลานะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่มีไพ่ตัวไหนลืมบอกไหมอ่ะไม่มีนะ ต่อไปก็เรามาดูอ่าคู่คู่ที่เป็นอ่าต่างพงเผ่าแต่ภพภูมิเดียวกันนะคะ อันนี้อันนี้น่าจะบ่งบอกยากเนาะมันต้องใช้เซนส์ในการในการในการบ่งบอก ส่วนมากไพ่ที่จะบ่งบอกว่าเป็นต่างพงเผ่าได้เนี่ย ก็อย่างเช่นอ่า The Temperance นะคะอ่าสองเหรียญ The Devil อ่า The Death นะคะ อันนี้ได้นะคะ แล้วก็ The Hangman อืมรวมไปถึงหกหกถ้วยและ The Wheel of Fortune อันนี้รวมไปถึง The Magician ได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นไพ่ลักษณะที่บ่งบอกถึงต่างพงเผ่า รวมไปถึงอ่าอ่าตัว Hierophant ได้ด้วย แต่ว่าสุดท้ายมันจะขึ้นมาด้วยสิบดาบด้วยนะคะ คือความที่มันมีแต่อึดอัด ความที่มันไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าทัศนคติ มันจะมีแต่ความแตกต่างในตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่อดีตชาติตัว Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกตั้งแต่อดีตชาติตัวหกถ้วยบ่งบอกตั้งแต่อดีตชาติว่ามันแตกต่าง The Temperance มันแตกต่างมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วล่ะค่ะ บางคนอาจจะเป็นเทพเนี่ยเทพเทพ The Hierophant The The Magician บางคนอาจจะเป็นมารเป็นอสูรอ่าเป็น Devil หรือว่าเป็น The Moon ก็ได้เห็นปะบางคนอาจจะเป็นครุฑเป็นนาคอ่าได้หมดสื่อสื่อได้หมดค่ะ พวกนี้นาคราชก็เป็น The Temperance ได้ ครุฑก็เป็น The Devil ได้อย่างเงี้ย คือภพภูมิมันต่างกันนะ ในคู่ลักษณะที่ห้าที่หกต่างภพภูมิต่างต่างพงเผ่าเนี่ยในความรักก็จะค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะ จะมีแต่อุปสรรคในเรื่องของอารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ความวุ่นวายนะ ถ้าคุณอยากรู้เป็นยังไงก็ไปฟังฟังคลิปที่นารีสารพัดเรื่องเล่าได้นะคะอ่ะต่อไปคู่อรมานคู่วิปริต คู่วิปริตในที่นี้คือคู่ที่แบบผิดเพศอ่ะผิดเพศอะค่ะ คู่ที่เป็นดาวราหูคู่ที่รักไม่ได้รัก คู่ที่ไม่ได้รักรักอ่าอย่างเช่น อย่างเช่นอ่ะตัวตัวนี้ตัวนี้อ่าเก้าถ้วยแม่หมออยู่ไหนเอ่ยอ่าลืมไพ่อีกใบหนึ่ง King of Cup ก็ได้นะคะ King of Cup เดี๋ยวแม่หมอหา King of Cup กับแม่หมอลืมเอาไพ่ King of Cup ออกมา อืมอ่า King of Cup อยู่นี่ ลักษณะไพ่สามใบนี้ รวมไปจนถึง อ่า มันจะมีอีกตัวหนึ่งมีไหนล่ะเอ่อ ตัว Hanged Man อะตัว Hanged Man ตัว Hanged Man อ๋อ Hanged Man อยู่ตรงนี้นะคะ อืมไพ่ลักษณะเหล่านี้อาจจะบ่งบอกถึง ความวิปริตผิดเพศอืมความที่เดี๋ยวต้องมี True Love ด้วยนะคะ ต้องมีบ่งบอกถึงความเป็นไพ่ของความรักขึ้นด้วยเนี่ย วางไพ่จนงงไปเลยว่าอันไหนเป็นอันไหนนะมันอาจจะมีหนึ่งถ้วยหรือสองถ้วยก็ได้นะ แต่โดยความรัก อ่า The Magician ก็ได้นะคะ เป็นความรักที่วิปริตผิดแผก ที่แปลกๆนะคะอาจจะคนละเพศหรือเพศเดียวกันคู่เกย์คู่ทอมคู่ควีนคู่อะไรหรือรักที่แบบไม่ได้รักรักที่ไอ้รักไม่ได้รักไม่ได้หลงไอ้ที่อยู่เนี่ยคือไม่ได้รักไอ้ที่ไม่ได้อยู่เนี่ยคือรักเหลือเกินเนี่ยเออมันจะเป็นรักคู่อลหม่านอลมนเป็นรักที่เอ่อวิปริตผิดเพศกันก็จะเป็นลักษณะไพ่ลักษณะแบบนี้นะที่มันจะขึ้นนะ ต่อไปคู่สุดท้ายที่เป็นคู่กรรมก็เป็นพวกคู่อสูรอสูรนี่หาไม่ยากเลยค่ะ คู่อสูรก็คือพวกคู่ปีศาจพวกที่เล่นคุณไสยมนต์ดำพวกที่จิตใจชั่วร้ายจิตใจแฝงไปด้วยแฝงไปด้วยความที่มันมันมีแต่จิตอคติจิตอาฆาตนะคะ เอ่อคนพวกเนี้ย แล้ว The Moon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  ขึ้นมาหรือยังเอ่ย เนี่ยแม่หมอหา The Moon ก่อนนะอ๋ออยู่นี่ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะเรื่องของผีสางเรื่องของการบูชาละลัทธิซาตานนะทั้งหลายแหละถ้าถ้าเกิดคู่ของคุณอ่ะมันขึ้นมาลักษณะแบบนี้อย่าไปอยู่ใกล้เขานะ แสดงว่าเขาเป็นพวกเล่นของ พวกเลี้ยงผีนะคะพวกที่จิตชั่วร้ายจิตที่มีแต่จิตฆ่าจิตที่มีแต่ความความร้ายกาจนะคะเออจิตที่มีแต่พร้อมที่จะพร้อมที่จะ ทำร้ายทำลายคุณได้นะคะอืมจิตที่เขามีแต่มีแต่ความที่แบบ ไม่ชอบอ้อลืมไปว่าคู่อลหม่านคู่วิปริตอาจจะมีมีตัวนี้ขึ้นได้ด้วยนะคะตัวอ่าแปดดาบได้นะคือความอึดอัดอะความที่มันมันไม่สมดุลความที่มันไม่สมดุล แต่ลักษณะแบบนี้ก็คือความที่แบบว่า เป็นคู่คู่อริคู่อสูรอ้อมีไพ่คู่บุญอีกแบบหนึ่งที่อยู่ได้นะก็คือพวกสี่ไม้เท้าพวกสี่ไม้เท้าส่วนใหญ่จะบ่งบอกถึงความสุขสมหวังในการได้แต่งงานความที่คุณได้อยู่กันอย่างมั่นคงอ่าความที่ได้สร้างหลักปักฐานสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างลักษณะการเปิดไพ่ ของคู่แต่ละแบบนะคะ เอ่อจริงๆแล้วไพ่ยิปซีอย่างที่แม่หมอบอกว่ามันเป็นไพ่ที่มีชีวิต เป็นไพ่ที่ไม่ไม่ใช่ว่า สักแต่อ่านตามหน้าไพ่ เหมือนกับเวลาคุณดูเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะไม่ใช่สักแต่อ่านตามตัวเลข คือในหน้าไพ่เนี่ยมันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่จะสะท้อนไปถึงอดีตชาติของเขาได้ถ้าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติสูงๆคุณจะรู้สึกว่าไพ่หนึ่งใบเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่า บ่งบอกแค่เรื่องราวเรื่องเดียวอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติถึงขั้นสูง คุณแค่เรียนอาศัยเรียนความหมายของไพ่ คุณก็จะจดจำแค่ว่าไพ่ใบเนี้ยคือไพ่ To Love นะไพ่ The Lover เนี่ยคือไพ่แห่งความรักนะ แค่นั้น แล้วคุณเวลาคุณไปอ่านไพ่ให้ใครอ่ะร้อยคนคุณก็จะอ่านแบบเดียวกันหมด ทั้งที่เรื่องราวในอดีตชาติของเขามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ ดังนั้นเวลาคุณอ่านไพ่ถ้าคุณอยากจะลึกซึ้งในไพ่ยิปซีคุณต้องปฏิบัติเยอะๆนะคะ ให้เข้าถึงฌานให้เข้าถึงจิตวิญญาณ ให้สื่อไปถึงเรื่องราวเพราะไพ่เนี่ยบางทีมันบอกเรื่องราวในอดีตของคุณ บอกเรื่องราวความรู้สึกถ่ายทอดออกมาได้ทั้งหมดแหละเอ่ออยู่ที่ว่าการปฏิบัติของคนเป็นหมอดูเนี่ยลึกซึ้งลึกขนาดไหนนะคะฌานสูงขนาดไหนเนาะดังนั้นใครที่มาบอกแม่หมอว่าแม่หมออ่านไพ่ไม่เหมือนใครเลยคนอื่นเขาไม่ได้อ่านกันแบบนี้ ก็เพราะว่าคนอื่นเขาอ่านตามแค่ความหมายหน้าไพ่ไง ไม่ได้อ่านเข้าไปถึงจิตวิญญาณระดับข้างในของไพ่เออเนาะมันต่างกันเออเหมือนกับคุณไปไปไปท่องอ่ะกออากาก็คือกา แต่จริงๆแล้วกาอาจจะหมายถึงกานะอาจจะหมายถึงกาที่เป็นอีกา อาจจะหมายถึงกาอะไรหลากหลายมากมาย แต่คุณก็จำว่ากาก็คือกาแค่นั้นอ่ะมันต่างกันนะ โอเคเนาะอ่ะทีนี้ก็อันนี้พอสังเกตนะเกี่ยวกับการดูไพ่เพราะว่าไพ่ยิปซีสำคัญคือคุณต้องอ่านไพ่ประกอบมันเป็น ตัวความหมายหลักๆนะใครอ่านใครจำก็ได้ แต่คุณต้องประกอบหน้าไพ่เป็นนะ โอเค แล้วคุณก็จะเป็นหมอดูที่เก่งได้นะ เป็นหมอดูที่เข้าถึงจิตวิญญาณของคนดูได้ แล้วก็จะดูได้แม่นเนาะก็โอเคค่ะ ก็ตามนี้นะ พอหอมปากหอมคอเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ